ขอบคุณทหารหลาย ๆ คนที่ช่วยเหลือเรื่องมีปัญหาทางโควิดแบบนี้ค่ะ
ได้รับความช่วยเหลือเป็น สบู่แบบเนี้ย <laughs> ข้าวกล่องเป็นแบบของที่มัน <laughs>
คือเป็นแม่ค้า ตามตลาดนัดนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงโควิดได้มีทหารมาแจกแมสแล้วก็พูดคุยเรื่องโควิดอะค่ะ ทหารจะไม่มีการทิ้งประชาชนนะคะ คอยช่วยเหลือสอบถามทุกสุข แล้วก็ความเดือดร้อนของประชาชน ไม่ว่าจะเป็นการอยู่การกินทุกอย่างในภายในหมู่บ้านหรือว่าของตัวเองอะค่ะ คอยดูแลการระบาดของโรคในณปัจจุบัน ดิฉันเป็นตัวแทนของชาวบ้านก็ขอขอบคุณค่ะ
โควิดนี่ทำให้ก้าเดือดร้อนเรื่องอะไรบ้าง
อืม อืม แต่เราทำงานไม่ได้ ทำงานไม่ได้ แล้วก็เดือดร้อนนี่แหละ ทำงานไม่ได้นี่ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอก
ครับ
อืม ไม่เป็นไร เราไม่ได้คิดอะไรที่ แต่ลำบากก็ไม่เป็นไร
อืม
แต่ว่า
ครับ
เออ ไม่เป็นไรหรอก
และรู้สึกยังไงมีทหารมาหามาเอานู่นนี่นั่น
ดีๆ ๆ รู้สึกดี <chuckles> ช่วยเรา <chuckles>
ดีไหม
เราไม่เคย ไม่เคยทหารมาถามเราแบบเนี้ย อืม ไม่เคยแต่ว่าตอนนี้อะดีใจแล้ว
อ๋อ ดีใจแล้วนะ
อืม อา ขอบคุณมาก <chuckles>
<laughs> ครับสวัสดีครับ
เราจะทำตามในการล็อกดาวน์เพื่อไม่ให้คนอื่นติดเชื้อจากเรา ทั้งที่เรายังไม่รู้ว่าเชื้อมันมีไหมในตัวของเรา แต่เราจะพยายามกักตัวเพื่อไม่ให้ออกไปไหน จะอยู่แต่ในบ้านเพื่อรักษาความปลอดภัยเราและคนอื่นและในครอบครัว ขอบคุณทุกอย่างที่เคยมอบให้เราและเราจะผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปให้ได้ทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ